เชื่อ ติ๊กจีน หรือว่าตั๊กจีน มา แล้วผมจะเอาตั๊กจีนยี่ห้อนี้มาเมื่อใน YouTube Shop นะ เวอร์ เชี่ย หนึ่ง ผมจะเอาแบบ 10 ให้ได้ ผมจะเอา 10 รอบเลยให้ได้ อันนี้หนึ่งรอบแล้วนะ เออ สอง เอ้ย และสองรอบแล้ว ผมจะเอา 10 ให้ได้ ผมจะเพื่อชนะ สาม สี่ เกิด ไม่ใช่ ตกใจหมด เฮ้ย สี่แล้ว ห้า เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย ขออภัยด้วย ผมมองผิด ขออภัยด้วยครับ ขออภัยด้วย นะ เฮ้ย เออ เมื่อไหร่ได้ห้ารอบเนี้ย อ่ะ ไม่ผ่านนะ อันนี้สี่รอบแล้วเนี่ย ห้ารอบแล้ว นี่ห้าโต๊ะผมอยู่นี่ หก เจ็ด ผมจะเอาชนะ10รอบให้ได้ แปด เออ เก้า เออ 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 10นี่เราเป็นชัยชนะแล้ว เย้